แทนแทนแทน มื้อนี้ยายมองพามาแวะชมสวนอินทผลัมโฟร์เจ ที่นี่ศรีสะเกษเด้อจ้ะพี่น้องบ้านยายมองเอง สวนนี้ก็สิอยู่บ้านท่าค้อตำบลท่าค้ออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เพิ่นก็สิปลูกอินทผลัมสองสายพันธุ์เนาะมีสีแดงกับสีเหลือง บนเนื้อที่25ไร่ติดถนน24กรุงเทพเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ชิมฟรีชมฟรี มาพ้อ คุณหมอจตุรงค์เจ้าของสวน เพิ่นก็พา ชิมพาชมใต้ต้นสดๆใต้ต้นเลยจ้ะพี่น้อง หวานกรอบแซ่บแซ่บหลายพ่อใหญ่โรเจอร์กินจนอิ่ม <laughs> ยายมองก็กินนำถ่ายนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็ สวนเพิ่นนี่ กว้างขวางแฮงผู้ใดอยากเห็นภาพบนสูงเพิ่นก็สิมีจุดชมวิว ให้ขึ้นไปชมวิว สามารถชมรอบๆได้360 องศาเลยจ้ะพี่น้อง สวนนี้มาง่าย ผู้ใดอยากมากะเปิด GPS มาเลยจ้ะ เนี่ยคุณหมอเพิ่นใจดีใจดีเพิ่นก็เปิดให้เบิ่งแล้วก็ อธิบายถึงประโยชน์ ถ้าผู้ใดอยากได้ความรู้ก็แวะไปถามเพิ่นได้เลยจ้ะพี่น้อง เลาะชมสวนเมื่อยๆก็แวะเข้าไปนั่ง เอาแอร์เย็นๆในร้านกาแฟ เพิ่นก็สิมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิด
Nice to meet you too.
Thank you, Mom, for bringing me out here to this wonderful place today, Mom. It's wonderful.
มื้อที่สองที่ยายมองพาพ่อมาชมสวน ก็โชคดีมาพ้อคุณหมออีกจ้ะพี่น้อง
อินทผลัมจากสวนโฟเจนะคะ เยี่ยม คุณหมอบอกหน่อยสิพิกัดอยู่ที่ไหนที่นี่พิกัดที่ไหน
อยู่บ้านท่าค้อเบญจลักษ์ติดถนน24เลยครับ สวนอินทผลัมโฟเจ อันนี้เป็นพันธุ์บายี หวานกรอบต้านอนุมูลอิสระ มีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แล้วก็ไขมันก็ทันลดลง แล้วที่สำคัญก็คือช่วยแก้มะเร็งของต่อมลูกหมาก แล้วก็ลำไส้เป็นประโยชน์มากครับ เชิญครับ วันหยุดยาวนี่นะครับ เชิญนะครับ 6 วันที่8ถึงที่ 2 เรียนเชิญ มาถ่ายรูปกับพวกเรามาขึ้นสกายวอล์กแล้วก็มาชมสวนอินทผลัมและชมกินกาแฟทานกาแฟ อินทผลัมนมสดปั่นมีกาแฟด้วยอร่อยมาก
อร่อย confirm อร่อยมาก
จ้ะขอบคุณมาก
นี่มารอบสองแล้วเดี๋ยวจะมากิน
มารอบสองแล้ว เดี๋ยวพา
อีกรอบ
เฮียมาลูกพี่ใหญ่มาด้วยเลย
ราคากะมี ราคา300เนาะ
ครับ300 คือสูงสุดนะครับ
นี่ กล่องที่เห็นนี่คือ300สูงสุด
สวัสดีจ้านี่อันนี้ช่อใหญ่นะไหมช่อถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยไอ้มองถือหน่อยเดี๋ยวให้อาจารย์ถือ
อันนี้
ไม่จะเอาของกรุงเทพ
ที่เห็นนี่คือ กล่องละครึ่งกิโล กล่องละ100เด้อจ้าพี่น้อง
กะเฉย
อันนี้ที่เห็นนี่คือใส่นี่คือโลละ250จ้า
ครับลืมทานนะอร่อยมาก
อันนี้ลูกใหญ่300นะคะชิมได้เลยค่ะ นี่ชิมได้เลย
เป็นยูทูบยายมอง
ให้ชิม